ช่างสวยจริง
โอ้โอ้ลาลาลา
งามจริง
เออ
เจ้า
เออ
แม่
แม่
น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยด
โอ้ย มึงก็ต่ำซะเกินไป
โอ้โหสูงก็ร้องตามต่ำก็ร้องตามยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
คำค้างและคำค้าง
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราฉันไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
มงคลเปิดประตูรับเปียกหน่อย มงคลเปิดประตูรับเปียกหน่อย มงคล เปิดประตู
องยิงใส่ในกระเซ็งเต็งเจ้าและกระเซ็งเต็งเวงเต็งไฟ ทำงงใส่ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ยังไม่ได้เหรอ
หายมั่วเมียกันไม่
กูเป็นเจ้าพ่อ
จะฟังรู้เรื่องไหมเล่า
ชอบคนนี้จังเลยอะฟาบ้า
ชอบจังเลยหน้าจังดู
ชอบเขาอะ
เอ๊ะไม่ส่งซิกเลยนะ
เอ้ย
โอ้ย
อะไรนี้
มงคลเปิดประตูแล้ว
วันดูแต่ติ๊กต็อกมึงน่ะ เอาดีๆนี่เนี่ยชอบเขาน่ะ
เอ้า จะมาชอบได้ยังไงเล่าเรา
ชอบชอบ
เราสอนสิงห์จะจีบ
โอ้ยฝ่าบาทในเมืองเนี่ยมีผู้หญิงตั้งมากมายฝ่าบาทสามารถเลือกได้เลยแต่กระหม่อมฉันเป็นแค่ทหารให้กระหม่อมฉันเถอะ หญิงสาวชาวบ้านป่าคนนี้ต้องเหมาะกับกระหม่อม
แล้วในแฉละชอบหรือเปล่า
ชอบครับ
ทำไมไม่เห็นแสดงอาการอะไรเลย
เอาโหฉัน ยิ้มแต่อาการ
<laughs> อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเสียสละให้เลยก็แล้วกัน
จริงนะ
ให้โอกาสคุณสอนรามกับนายแฉะเนี่ยไปจีบผู้หญิงคนนั้นนะ
อ่า
ครึ่งชั่วโมง ถ้าหากว่าหมดเวลาแล้วยังจีบไม่ได้นะเราสอนสิงห์จะขอจีบบ้าง
ไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอน
จัดการเต็มที่เลยให้โอกาสขนาดนี้แล้ว
อะไร
หายไปแล้ว
ฮะ จริงหรือนี่มงคลไม่เชื่อ
ตัวอะไรแน่เลย
<laughs> นู่นเขาไปรับรางวัลอยู่นู่นเฮ้ยเราจะแบ่งเวลากันสองนาทีใช่ไหม
เออเออสองนาทีเอางี้เดี๋ยวกูหาตัวจับเวลาก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ตุ๊กจาก
มีตัวจับไว้นะ
ยูเอส เอ ด้วยนะคะ
เออ เร็วๆเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จาก ยู เอส เอ กลับ
เดี๋ยวเขาให้เวลาสองนาที
ไปอยู่นู่น
เอาเลย
ครึ่งชั่วโมงแบ่งกันคนละสองนาทีมึงเข้าไปจีบพอครบสองนาทีปุ๊บชอบไม่ชอบกูไม่รู้แต่จะมีสัญญาณดัง
นะมา
หมดเวลา
อันนี้คือเสียงสัญญาณหมดเวลา
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ยังเลยนะกูยังไม่ทำอะไรเลย
ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ
กูลองตีดู ลองตีดู
ไม่ต้องลองเมื่อกี้มึงก็ลองแล้ว
อ่า
ขอบคุณครับ พี่หนันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีอานะครับ
ก้มได้ไม่เยอะค่ะ
ถ้าเกิดเคารพกันต้องก้มเท่าๆกัน
<laughs>
ผมให้ความเคารพคุณเท่านี้คุณไม่เคารพผมไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ต่อๆไปก็เคารพกันเองชื่ออะไรครับ
ชื่ออรัญญาค่ะ
ชื่ออรัญญาอุ้ยน่ารักน่าชังอยู่ในป่าคนเดียวเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ไม่จริงหรอกอยู่ในป่าคนเดียวอะ
อรัญญาอยู่กับพ่อปู่จ้ะ
พ่อปู่
ใช่แล้วจ้ะ
พ่อปู่นี่พ่อปู่อยู่ถ้ำไหนฮะ
ถามเป็นนายอำเภอเลย
กูเคยอยู่นั่น
ให้เข้าไปจีบ สวัสดีอรัญญา
จะเอ้ยเฮ้ย
ไม่
มึงกราบเขาทำไมอะ
กูถนัดแบบนี้ ถ้าผมไหว้คุณแบบนี้แล้วคุณต้องรับไหว้ผมเหมือนกัน
<laughs>
ก้มได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ได้แค่นี้ค่ะ
คุณนี่ ผมชื่นชอบมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ลิเกไทยในโลกนี้เล่นดียังไงผมไม่รู้สำหรับนางเอกแต่คุณคือเบอร์หนึ่งเพราะสำหรับคุณเนี่ย
ใช่
คุณคือนางเอกผู้ยิ่งใหญ่
หมายถึงว่าเล่นดีนะ
ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่ครับ
จะเอ้ย
ได้ข่าวว่าตอนนี้จะทะลุสี่เดือนแล้วผมดีใจด้วย
ยิ่งเดือนที่เก้าเนี่ยกูว่าใหญ่สุดๆเลยล่ะ
เขาใหญ่แค่เก้าเดือน
เออนั่นแหละแต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับคุณอยู่กับสามีทุกวันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องท้องได้
เออ
แต่ผมเนี่ย
ทำไม
มีงานทุกวันไม่ค่อยได้กลับบ้านครับไม่รู้ว่าเมียผมท้องได้ไง ก็ดีเหมือนกันผมจะได้ไม่ต้องทำ กูยังไม่ทันได้เล่าเรื่องยามเลยเนี่ย มึงรีบเคาะซะแล้วไง
ชอบฟังลาบานูน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยท้องคุณขยับแล้วครับเมื่อกี้ท้องคุณเป็นอย่างนี้
แหมตาซอกแซกเหลือเกินนะ
ก็ผมเห็นน่ะ
ค่ะ
ผมรวยนะ
โอ้ที่บ้านฐานะร่ำรวยเหรอคะ
ผมชื่อรวยครับ
ค่ะ
รวยแต่เขือ
อืม
ก็เหลือแต่
เอ้ย
เฮ้ยกูทำไอ้นี่ทำไร่มะเขือ
ไม่น่าเลย ร้องเพลงเป็นไหมครับ
พอได้ค่ะ
ถ้าฉลอมร้องเป็นไหม
นิดหน่อยค่ะ
น้ำตาแสงใต้อะเดี๋ยวนี้
พอได้ค่ะ
เอาจูบเย้ยจันทร์ครับ
อ้าว
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
แล้วเพลงเดียวจริงๆ
ไม่เปลี่ยนเพลงเลยนะ
งอนละอ๋อน้องจันเนี่ยไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเขาดูท่านน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรเธอก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
เต้นเหมือนอาจารย์แมน
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นในใน
มองแล้วจันไม่มอง
ให้จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ไอ้แต่ใจน้องดาวอย่างจองเมฆมาทับดับและดวงดารา
เมฆมาทับดับและดวงดาราทำหน่อยควัน
อรัญญาลองท่อนไหนคะ
ไม่ต้องร้องแล้วครับตีซะฉาบแตกไปแล้ว
ครับ
โอ้ไม่น่ารีบตีเลยครับ
ทำไมครับ
ทำไมล่ะ
อาจารย์แมนกำลังเต้นสนุก
เต้นเหมือนตรงไหนเรา
เขาเต้นเหมือนกันที่เพราะเขาไปลงหน้ากับอาจารย์มาแล้ว
อ๋อเบลไปลงน้ำมาแล้วเหรอ
ใช่
หายจะจับกูระเบิดหูให้ได้
สุดแขนน่ะ
เป็นไง เป็นไง จีบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เขาไม่ชอบน่ะ
ก็ ไปจีบเขาเนี่ยแล้วไม่รู้ใจเขาเลย เดี๋ยวดูนี่ทำให้เป็นตัวอย่างเนี่ย
อืม
สวัสดีครับ อรัญญา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลูกคนนี้ผมจ่ายค่าเทอมให้นะ
อุ้ยเฮ้ยเข้าทาง
พูดจริงๆนะ
นั่นชอบด้วย
เห็นไหม
โอ
ผม้ชื่อสอนสิงห์นะครับ
เรามีชื่อว่าอรัญญา ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะสอนสิงห์
เช่นกันนะครับ